นี่นะครับ ชีวิตคนเครื่องเสียงครับ นอนกันประมาณนี้แหละครับ โอ้นี่คนหนึ่งจุปุ่นครับ เดี๋ยวจะได้รับสินอนแล้วครับวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ครับ ตีสี่ครึ่งนะครับ ก็จะได้ลุก กินกาแฟกาแฟนะครับแล้วก็เตรียม ที่จะเปิดเครื่องตอนนี้ฝนตกลิ้นนะครับ ก็ยังมืดอยู่นะครับฝนตกลิ้นอยู่ เราจะไปหาหลังหนาหลังตาก่อนนะครับ
มันเป็นก็บ่บอกเลยนี่ขี้ยายอิหยังนี่
ยังไม่จบนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไรนะครับผม
กินกาแฟกันครับ
โอ้ทางในใหม่ๆเลยว่ะคันนี้
ถ้าใครอยาก ได้ราคาที่มัน
เนี่ย เนี่ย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 
หกล้อเหรอ
แต่ว่าพูดถึง
เนี่ยเนี่ย
ตอนนี้ตีสี่ห้าสิบ
ราคาครับที่ผมเปิดไป
แย่มาแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
นะครับผมมาถึงผมก็ให้ต่อรองอยู่ดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ
โอ้ อยู่ประมาณสองแสนห้า
ก็ผมขายได้ผมก็ขายนะครับผมกำไรก็
ทางในใหม่ๆเลยบ่
ไม่ค่อยเยอะนะครับผมอยู่ที่นี่นะครับกำไรก็
ใหม่กว่าคันนี้คันนี้สี่ล้อมันไม่
แบ่งปันกันไปใช้นะครับผมได้
เนี่ย เนี่ยเป็นหกล้อสี่เมตรสามสิบ
มากได้น้อย นะครับผมก็แบ่งปันกันไปใช้นะครับผมสำหรับรถนะครับ
หกล้อ เอกอะสี่เมตรเอง
มาคัน
อืม
เก็บกาแฟครับ
นี้นะครับ เครื่องก็อย่างที่เห็นนะครับผม
อืม เนี่ยตอนนี้คอกมันก็ทำมาเสร็จแล้วนะ
ตั้งแต่หลายๆคลิปนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้มันร้อยสิบแรงหกล้อ
นี่นะครับ
ต่ำด้วย
แอร์ธรรม
เครื่องก็ถือว่าโอเคคันนี้นะครับ
แอร์ธรรมชาติเหรอ
แอร์รถใหม่อยู่เลย
เค อาร์ ร้อยสิบแรง
แอร์ธรรมชาติหรือเปล่า
อืม
เครื่องก็โอเค
แอร์เสีย
นี้ขายได้ขายนะครับผม
เมื่อกี้
ราคาเรามาคุยกันหน้ารถนะครับผมสำหรับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
อืม
บาทนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ
สองแสนเจ็ดเลย
อันนี้เพิ่งเอามาใหม่ๆเลยเมื่อวานนี้เอ้ยเมื่อวาน
อืม
เมื่อก่อนไม่แน่ใจนะครับผมเพิ่งไปเอามาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับเอ้ยจังหวัด
โอ้บนหน้าใส่
สมุทรสาครคันนี้มาดูหน่อยรถ
แถวสมุทรปราการสมุทรสาครขั้นที่คู่กันเลย
ภาษีจังหวัดสมุทรสาครเป็นยังไงนะครับผม
แถวคอนถมรถเยอะเลย
หนึ่งในร้อยนะครับผมคันนี้
คู่น่ะ
นี่นะครับคัสซีอย่าง รถบ้านเรา รถบ้านเราบางคันยัง ยังไม่ได้เท่านี้นะครับสำหรับคัสซีผมว่า นะครับเป็นรถสมุทร ทะเบียนสมุทรปราการที่คัสซีอย่างดีเลยนะครับผมดูนี่ครับ คัสซีก็โอเคมากเลยนะครับ
นี่ก็ถุงสีม่วงนายตึกอีก
ได้เลยนะครับผมสำหรับคัสซีคันนี้ สำหรับคันนี้พิเศษก็คือเป็นท้ายลิฟต์มานะครับผม
ม่วงมัน
อืม
พิเศษก็คือเป็นท้ายลิฟต์กระบะเป็นกระบะไม้ปูพื้นเหล็กครับ
มันมัน
นะครับผม
นี่ก็บากถ่ายรีบด้วยนี่
ได้เป็นท้ายลิฟต์มาใครหาอยู่นะครับ
เอาตู้ว่างเต้รีบเงียบเลย
ท้ายลิฟต์ ยางก็เป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นนะครับรวมยางอะไหล่นะครับผมไม่ ไม่ได้ถอดยางอะไหล่ให้นะครับไม่ได้ถอดยางอะไหล่ไว้นะครับถ้าคันไหนมีมาก็ให้ติดรถไปเลยนะครับผมสำหรับยางอะไหล่
สองแสนเจ็ด
ดูคัสซีได้เลยนะครับผมคัสซีนี่โอ้สวยจริงนะครับคันนี้ แทบไม่มีที่ติเลยนะครับผม
งวดนี้แหละ งวดที่จะมานี่แหละ
ตรงคอก็ไม่มีนะครับผม แต่หัวคันนี้อยากแอบหนักนิดนึงถ้าจอดท่าอย่างนี้นะครับ มันมันเป็นเนินขึ้นนะครับ ถ้าจอดเนินขึ้น มันจะหนักนิดนึงนะครับ ต้องเปิดประตูช่วยหน่อย
อืม
เปิดประตูช่วย
คันนี้ มีพิเศษมาจากตัวเดิมก็คือมีท้ายลิฟต์แล้วก็มีแอร์เย็นนะครับ
อะไร เออแอร์เย็น
แอร์นี่เย็นเลยนะครับผม แต่ว่าเป็นเกียร์ยาวนะครับผมเป็นเกียร์ยาวยกหัวได้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู เครื่องกันหน่อย
สปอนเซอร์ต้องมาแล้วครับนะในกาแฟ
เปิดให้ดูเครื่องเพราะว่า ก็ยกได้อยู่นะครับผมยกมือเดียวก็ได้อยู่
เอา
เปิดประตูช่วยนะครับ
อืม
นี่นะครับเครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะครับผม
โอ้
เมื่อคืนได้ตัวดีไหม
เครื่องตัวนี้นะครับ
ไม่ได้ฝันเลย
หัวไม่ผุ รถก็มีเก็บงานเก็บสีมาบ้างแต่ว่าไม่เคยชน
ไม่ได้ฝันมาเลย
อืม
หนักมานะครับผม
เรียกที่ได้ตัวดีหลายโยชน์นี่นอนเลี้ยงยุง
นะครับผม
มันมียุ่งนี่เลย
รีวิวคันนี้เป็นหลักเลย
ยุ่งกันเลยมันมียุ่งนี่
นะครับผม ยังไม่ได้รีวิวให้ดูเลย
ไม่มีมันเลยเอ้ มาลงแมลงก็ไม่ค่อยมี
ช้า
มันเย็น
นะครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้กลางวันนะมา
ว่างๆผมจะไป
เอ้
ขับให้ดูนะครับผม
แมลงวัน
อากาศพอดีนอนเลย เอานั่นออกเลยตัวม้วนไฟแหม เห็นไหม
อย่างง่ายเลย
ม้วนไฟเอาออกเอาเที่ยง
มันไม่หาแต่แค่แบบเงินเลี้ยงหน่อย ไม่ดู
เสียงเครื่องแน่นๆนะครับคันนี้เสียงเครื่องแน่นๆเลย
มันเที่ยงไม่เที่ยงแล้ว เจ๊ถือเจ๊แล้วอีเตอร์เยอะ
ได้เลยไม่มีอายไม่มีดันนะครับ ได้เลยคันนี้นะครับ พวงมาลัยก็หมุนง่ายนะครับ
ภาคสองเลย
ไม่ power ก็หมุนง่าย
กินหน่อยมันบ่เสียบ
พวงมาลัยหมุนง่ายแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับคัน
ตึงเบิ้ล
มัน
นี้ใครหาอยู่
รสชาติมันโอ้
ราคาคันนี้อยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมสองแสนหนึ่งหมื่นบาทเอาไปเลยนะครับ
เอาบ่นี่ มันบ่ หึ โอ้ เอาขั้นนั้นดีกว่า
นี่นะครับยางสี่ห้าศูนย์
กินตู้แค่นั้นสองแสนเจ็ดต่อร้อยกับสองแสนหาต่างกันหนามาแต่ว่าสภาพรถโคตรคนละอย่างกันเลย
ฝนก็ตก ถ่ายตากฝนไปเลยนะครับ มาคันต่อมา อันนี้เก้าหมื่นเก้า ไอ้ไม่เอาดีกว่า
นี่เอาเก้าหมื่นเนี่ย
ราคาเก้าหมื่นห้าพันบาท
โอ้บักง่ายครับเลยได้รุ่นนี้
ครับคันนี้
มันมาบอกความยาวแม่
เก้าหมื่นห้าพันบาทเอาไปได้เลยเอาไปเก็บงานใหม่นะครับ
เดี๋ยวความยาวจะบอก
ข่าวหรือว่าเย็นกับสายลงประเภทนี้ก่อนนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ
มาเดี๋ยวจะมาเปิดเครื่องกันครับ กับเซามืองานนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดที่ step down ก่อน
แม่ยุงมากัด มึงมากัดกูมาขึ้นตี
นะครับ
โอ้ยเมื่อคืนไม่
เครียด
สองร้อย
ได้กินเลยเมื่อคืนเนี่ย
เจ็ดนะครับสองร้อยเจ็ด
คืนมากินเลย
เขาต้องหนึ่งสองแก๊กครับ
เสียทั้งหัวมี
ขนาดสองแก๊กได้แค่สองร้อยยี่สิบนะครับ เพราะว่าการใส่ไฟจะหลายนะมือนี้
ไม่เอาเท่าไหร่ไปไฟอยู่หรอก
เบรกเกอร์ครับ เมื่อเปิดเบรกเกอร์แล้วเดี๋ยวผมจะทยอยเปิดเบรกเกอร์พวกนี้นะครับให้เบิด หลังจากที่ได้เปิดเบรกเกอร์นะครับ กสิทยอยเปิดทีละตัวนะครับทีละ rack rack แรกนะครับ power amp นะครับ เปิดแล้วได้ที่สองร้อยสิบ เจ็ดนะครับ rack ที่สองครับ เป็น rack สำหรับ มิกเซอร์นะครับ แล้วก็เปิดไมค์ ตามไปด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ในช่วงนี้โดนลิขสิทธิ์นะครับ สำหรับเพลง ที่ทางวัดเพิ่นเปิดนะครับ ต่อไปผมก็จะเปิด power amp นะครับเริ่มจาก power amp ขับเบส ที ดี เค ดี เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ตามด้วย ที ดี เค ดี เอ็กซ์ สิบแปด ขับกลางแหลมนะครับ แล้วก็ข้างล่างสุดนะครับก็จะเป็น Amp First Amp Pro เอฟ เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ ขับฮอน นะครับสำหรับตัวนี้ใส่แค่สอง Channel นะครับ Channel ละสองปากสำหรับฮอนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาเบิ่งในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่เชื่อมต่อ Mixer เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ สิบหก ในการ control นะครับ ก็สิปรับ ในเรื่องของ sound ที่จะ เปิดก่อนที่จะมีพิธีการต่างๆนะครับเปิดเพลงบรรเลงเปิดเพลงต่างๆให้เหมาะกับงานนะครับ ก็สิมาเบิ่งระดับของ ไฟนะครับที่วิ่งหน้าแอมนะครับ ปรับให้มันเหมาะสมฟังเสียงเบิ่งนะครับ บ่แม่นว่าอัดจนแอม สุดแอมคลิปนะครับมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อดอกลำโพงต่อไปนะครับ เราต้องเปิดให้ พอดีนะครับกับ กับการใส่ในงานนะครับก็บ่แม่นว่าแอมเฮาแรงเครื่องเสียงเฮาแรงแล้วเฮาจะอัด เต็มๆมันก็คงจะบ่ถูกต้องนะครับตามสไตล์ของผมก็เอาให้มันเหมาะฟังในงานชัดเจนเอาพอดีพอดีนะครับเอาพอดีม่วนชัดเจนทั่วพื้นที่งาน ก็เป็นพ่อนะครับสำหรับผม ท่านที่เห็นนะครับอยู่ด้านหน้าที่มีสายลำโพง มีสายแจ็คเสียบเพิ่นเพลท ขั้ว ลำโพงหรือเพลทแจ็คนะครับสั่งเฮ็ดได้กับนพินโคราชนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินนะครับเช็คเสียง ตั้งแต่หน้าประตูโค้งวัดนะครับ โดยรอบๆของวัดนะครับ แล้วก็ตัวที่ท่านเห็นนี่ก็คือใบพัดกระจายหรือใบพัด รับสัญญาณไมค์นะครับ มาครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องอีกแล้วนะครับ กับอาหารเช้านะครับตอนนี้ก็ประมาณสองโมงกว่านะครับก็รอพิธีเปิดประมาณสามโมงกว่า หอยขม หอยจุ๊บครับ แกงหน่อไม้ แกงขี้เหล็ก ตำบักหุ่งตำปูนะครับมก แล้วก็มีมกมกปลาปลาสวายป่ะ
สบาย
ผักไผ่ นี่อาหารเช้าครับ แล้วจังน้อยจังเลาะหาโรงทานครับเพิ่นบ่ให้แจกไง โรงทานก็ทยอยมาแล้ว
มามา จุบไปจุบไป
ทีมงานกินบ่แล้วบ่เลิกนะครับกินแล้วกินอีกง่ายมองก็ยังกินอีกอยู่ครับเนี่ย
ยังยังแซ่บอยู่ครับยังแซ่บอยู่ครับยัง
ง่ายมองก็กินอีกอยู่เนี่ยครับเนาะ
ครับง่ายมองครับง่ายมองง่ายมองครับ
บ่ได้นะครับท่านท่านประธานมันมาจากไหนเพิ่นว่า
ต้องหลบมุมยกไว้ครับ
จักหน่อยก็สิฮอดพิธีการพิธีเปิดแล้วนะครับก็ จั่งค่อยเบิ่งกันเนาะนะครับ กับบรรยากาศนะครับตรงส่งโรงทานก็เริ่มมาแล้วนะครับ โรงส่งโรงทานก็มาแล้ว ทางบนก็มีมาแน่แล้วครับคุณ ตรงนี้ครับมองสารพัดยา แต่จังถ้าฟังเบิ่งนะครับ วัยรุ่นมาหากินโรงทานครับ นี่ถุงยามเลยครับ
ผู้ใดตา สา มา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งโรงทานกันก่อนนะครับ แต่บรรยากาศตอนนี้เพิ่นกำลังแจกกันแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวโรงทานไอศกรีมครับ โหได้แล้วครับเมื่อกี้เนี่ย
พ่อแม่พี่น้องผู้มี
เอาครับเอา
ใจ อยากบริจาคอยาก
ครับบรรยากาศโรงทานนะครับ
ครับ
ม่วนซื่นนะครับ
บอกไปฝากไว้กับลงซื้อลงเสียง
ขอบคุณครับ
ครับ
บรรยากาศโรงทานด้วยกันนะครับ
เออครับ ครับของของ
น้ำขนมครับ
ถ้าว่าเฮาอยากนั่นแหละบอกคือบอกเสียงก็ไปลง
อันนี้ไอศกรีมครับ
เอ่อครับเสียบไปแล้วนะครับได้เป็นต้นเงินไทยของเฮา
รู้สึกว่าไอศกรีมจะหลายอยู่มื้อนี้
แต่ว่าถ้าว่าเห็นทำบุญน้ำบอเฮาก็เสียบไปต้นใหญ่เดี๋ยวมันเป็นต้นเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวขอกินไอศกรีมด้วยกันครับ
ครับเสียบเลยเพราะว่านั่น
มันจะละลาย ไปลุยกันต่อครับ เดี๋ยวลงท่านน้ำนะครับ ลงท่านน้ำเดิมครับ
ครับครับเอาบอกบอกคณะกรรมการเฮาบอกเพื่อว่า
ใน
เอ่อ
โรงท่าน
ครับบริจาคให้ลงทะเบียนไว้ก่อน
โรงท่านต้มเส้นนะครับ
ครับ
นี่โรงทาน ข้าวสารนะครับโรงทานข้าวสาร โรงทานข้าวสาร นี่โรงทานน้ำครับ โรงทานน้ำส้ม น้ำดีโด โรงทานน้ำดีโด เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับหลายครับนะครับโรงทาน ไปเบิ่งท่านนี้ครับมันก็ต่อคิวกันแนวแต่ เดี๋ยวไปไล่เบิ่งครับว่ามีโรงทานยังไง เริ่มจากท้ายนี้เลยครับ อันนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมู นี่โรงทานน้ำหวาน โรงเรียนบ้านคำบอน ไหนยังนี่ อันนี้ก็โรงทานอีกอย่างเนี่ย แจกเสื้อ แจกเสือนะครับเนี่ย จะพ่อคนไหลครับแจกเสือครับ <laughs> มันอาจจะพ่อ ลงท่านเสือกะมี่ครับ เอาเข้าไปครับ อันนี้โรงทานน้ำอัดลมครับ โรงทานน้ำอัดลมครับ ใช้เองบัดเด อันนี้ก็โรงทานไอศกรีมอีกแล้วครับ โรงทานไอศกรีมครับเนี่ยจากไซครับเนี่ย จากไหนครับ ลูกเส้นเอาคือไอศกรีม <laughs> อ๋อโรงทานลูกเส้น ครับกับมวนเส้นดีนะครับกับโรงทาน ไอศกรีมอีกแล้วครับท่านนี้ กินกันจนเป็นเบาหวานเลยครับไอศกรีมหลายครับ อันนี้ยังเนี่ย ยังครับเนี่ย ข้าวโพดบ่ขึ้นหนาคุ้นๆเนี่ยคือยังหูจักกันอยู่ดิ แม่นอยู่บ่ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นบ่ บ่ยิ้มแล้ว เอาให้ปืนซะแจกปืน จะไปต่อครับไปต่อ ไปต่อไปโรงทานอย่างบัดดิ ต้มเส้นนะครับโรงทานต้มเส้น กินกันจนพุ่งกลางเลยครับ หลายคักโรงทาน ได้ยังเนี่ย ต้มเส้นโอ้กระเพาะปลา เอา อันนี้ป๊อปคอร์นครับ โรงทานป๊อปคอร์น ผู้ แจกก็มีแต่พวงงามนะครับ
เออ เด็กว่า
โรงทานป๊อปคอร์น
ที่ไม่สอบข้างของ
กระปุ่นก็มีครับ เดี๋ยวไปต่อครับยังอีกหลาย ไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็ลูกชิ้นครับโรงทานลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้ง
คณะกรรมการที่ได้ตั้งไว้ อาจจะเป็นต้นเรื่องต้นยังให้
ไปต่อ นี่ก็โรงทานลูกชิ้นปิ้ง
ไปดูดีพอเด้อ
ไปต่อครับไปต่ออีกยังเง่าไกล อยู่ทางไหนล่ะโรงทานนี่ครับ
เตรียมบัตรประชาชนเตรียมบัตรไป
นี่มองกินนะครับมองกิน
ไปบอกเพื่อนทั้งคน ครับครับ
มองแจกที่ใส่ล่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ การโอนเงินเฮายังบ่ทันได้ใกล้อยู่ดีว่าที่นั่นเพราะฉะนั้นอยากให้คณะกรรมการเฮานี่ เอาขึ้นไปไว้ทั้งศาลากันนะครับเอาไปไว้ทั้งศาลาการโปรเรียนคนเพราะว่าอยู่นี่มัน
กาแฟครับมองนี่กาแฟ กาแฟ เดี๋ยวทีมสารพันมาลารางวัลครับ
แล้วแล้วเขาเจ้าเช็คเรียบร้อยแล้ว
แต่ที่หนึ่งคือเก่าที่หนึ่งว่ะ
มีแต่แต่เขียนซื้อบ้านแล้วกัน ใส่ใส่ต้นไหนต้นนี้บ่ เออ
เจ้านายเป็นมายางเมืองโลท่านครับ
ครับครับเอาขึ้นไปพูดเลยบ้านนี่ครับ
ทาน
ทำเช็คแล้วล่ะเพราะว่า
กระเพาะปลาครับ กระเพาะปลาเดี๋ยวไปนาเรื่อยครับ ไปนาเรื่อย
ครับ ท่านบ่ท่านกินข้าวกับลุงพ่อได้แม่เด้อ เออ ท่านลุงพ่อทั้งนั่นเวลาไปบอกเพิ่น
ทางนี้เป็นกองอำนวยการนะครับ กองอำนวยการครับ มาทำบุญน้ำกันด้วยครับเด้อ
ครับกินข้าวเจ้าคนเศร้ากินข้าวเออ คนละครับถ้ามองหลวงพ่อพระจัดไว้กินข้าวเศร้ามีแห้ง
เออ
เราเนี่ยบ่เคยกินกาแฟดอกเพราะว่าลงกับยานเมีย
ในนี่ก็มีโรงทานอีกนะครับ โรงทานยังไง
แต่เมียบอกแห้งๆแล้วก็หัวใจหัก เออ
โรงทานเนื้อย่างนะครับ
โอ้นี่โรงเรียนอารบคุณวิทยาคมบ่ แม่นบ่แม่นนี่นะ
เดี๋ยวไปกันต่อครับ
นี่
เดี๋ยวไปฟัง ทีมสารพันเพิ่นต่อไปครับว่าเดี๋ยวจังเลาะเบิ่งโรงทานใหม่ครับผู้เพิ่นมาใหม่ก็ยังมีอยู่
ครับ สอบพอรู้สึก
นะครับ
เฮานะครับอย่าลืมปฏิภาณนะครับเนาะ บ่เป็นบ่มีดูนะครับเฮามีหลายๆมาเทื่อนึง นะครับ ขอบคุณขอบคุณท่านนายก หลายๆครับ มาหลายๆสตนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ รอบแรกกำลังนะครับกำลังจะตรงรอบนะครับเขาจะเวียนรอบ โบสถ์นะครับครบสามรอบนะครับเพื่อเป็นการบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เรื่องเวียนรอบเมรุนะครับ ครับ อ่าเชิญครับเชิญพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะ เวียนรอบเมรุ เอาบุญน้ำกัน เวียนแล้วเขาก็มาถวายพระคุณเจ้านะครับตอนนี้กำลังเช็คยอด อยู่นะครับว่า ตั้งแต่เช้าเขามาเฮ็ดบุญน้ำกันเฮ็ดบุญ พากันยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่เช้าครับตั้งหกโมงกว่า นะครับ จนถึงเวลานี้นะครับประมาณ